สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ <coughs> หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ปีกอินทรี อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่าน user เจ็ดสามเจ็ดสี่ นะครับ ยอดเซียนหมากบาดาล หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน เป็นหมากสีขาวเปิดด้วยกระบองคู่นะครับ น่าจะเป็นม้าเทียมกระบองคู่นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็เป็นม้าเทียมขุนพลคู่ครับ แล้วแต่จะเรียกจะบัญญัติกันนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงขวานะครับ ม้าโยงขวาโคนเทียมเม็ดนะครับ มาดูกันครับว่าจะเจาะได้ไหมนะครับเอาเรือมาเก็บขุนก่อนครับ เก็บขุนให้พร้อมนะครับ คู่ต่อสู้ตีริมมาแบบนี้ก็เอาเรือมาประกบคู่เลย เบี้ยคู่มาอีกแล้วก็ไปครับปีกอินทรีครับ คู่ต่อสู้กินตัดครับได้เปรียบนอกในกันนิดหนึ่งนะครับ เอาเม็ดมาต่อ เอาเม็ดมาต่อจังหวะนี้สวนได้ไหมนะ น่าจะกินสวนเข้าไปนะครับ ใช้เบี้ยตรงกลางกินสวนนะครับกินสวนขึ้นไปใส่โคนนะครับ เปิด เปิดให้เรือสองลำเราได้ใช้งานนะครับ คู่ต่อสู้กินกลับมา กินกลับมาเม็ดยังไม่มีตัวผูกดันโคนขึ้นไปโดนเบี้ยไล่ไม่ดีครับ ถ้าเรากินเม็ดก็ไม่ดีครับ คู่ต่อสู้ก็จะได้เบี้ยคู่นะครับ ไม่ต้องการให้โคนของคู่ต่อสู้ได้ไหลออกมานะครับ จังหวะนี้นะครับ ได้จังหวะทีเดินครับโอ้โหแทงเม็ดเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ตีเบี้ยคู่ครับ เบี้ยคู่ตรงด้านปีกขวาโดนเสาะริมนะครับ เสาะริมก็ดันเบี้ยขึ้นไป อ้าว มาจำมาครับ นำโคนไปรับครับ ขึ้นมาก็กินกันครับ เรือมาอีกนะครับ โอ้โห คู่ต่อสู้ท่านนี้ดุเหมือนกันนะครับ อ่ะ ไปครับ เหมือนเดิมครับ ปีกอินทรีนะครับ ใช้เม็ดขึ้นไปแทนแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ทำท่าจะซ้อนเรือนะครับ เอาโคนไปผูกไม่ดีครับนะครับ ถ้าเอาโคนไปผูกม้าเขาจะลงมาต่อนะครับ พอเรากินม้าเสร็จปุ๊บ เบี้ยกินขึ้นมาค้ำโคนจะไม่ได้ใช้งานนะครับ จังหวะนี้ใช้ม้าดีกว่าครับ ถ้าม้าของสีขาว ลงบ่อแล้วก็ใช้โคนกินเลยครับนะครับ ได้เปรียบสักหมากนิดนึงครับ โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ม้าขาวนะครับ ตัวนี้มาทำอะไร ไม่น่าจะมีอะไรครับ ไปครับ เราก็บุกทางด้านปีกขวาครับ หน้าขุนไปก่อนนะครับ กินมากินกลับไม่โกงจะกินกับเราไหมไม่กิน อืม กระบองคู่ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ โยนเม็ดก็ยังไม่ได้ เอาเรือออกคลองไหม ออกคลองก็จะต่อกับเราไหมเขาเรือมาต่อแน่เลย ถ้างั้นเราหมุนหมุนโคนก่อนดีกว่าครับ หมุนโคลนหมุนโคนมาคุมทางด้านปีกขวานะครับ มาเราจะได้ใช้งานนะเปิดเปิดทางให้เรือนะครับได้สองโคนด้วยนะครับสองโคน เพื่อจะได้ส่งเม็ดขึ้นไปนะครับ หนึ่งปากสองปากสามปากของเรามีสาม หนึ่งสองสามสามเหมือนกันนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตำแหน่งนี้นะครับ โยกเรือไปครับ โยกเรือ โยนเม็ดเม็ดกิน เบี้ยกินเป็นแท่นยังไม่ดีนะครับ ก็ไหลโคนออกไปทางด้านปีกขวาก่อนครับ คู่ต่อสู้เดินเรือ เดินเรือเล่นนะครับ น่าจะไม่มีไอเดียในการบุก ถ้างั้นเราเอาเรือออกทางด้านปีกขวาดีกว่าครับเราคุมครองเรือก่อน ก็มาลุ้นกันครับว่าคู่ต่อสู้จะนำเรือมาต่อกับเราหรือเปล่าครับ จะต่อกับเราไหมนะครับ ถ้าต่อเราจะเอาม้าปิดก่อน นะครับแล้วก็ซ้อนเรือทางด้านปีกขวา น่าจะโอเคนะ ดันโคน จังหวะนี้ต้องใช้ อืมมีแต้มไหนขึ้นสามารถบุกขึ้นไปอีก เบี้ยมันเป็นเบี้ยแบบค้ำๆกันแบบนี้อ่ะไปครับ ก็ต้องเสี่ยงเล่นนะครับ ต้องดูว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไรด้วยนะครับ <coughs> เดินเรือครับเดินเรือเหมือนเดิมครับก็ไปครับ นำเรือไปห้อยนะครับไปห้อยที่ตำแหน่งกอไก่สามนะครับ ใน ในดินแดนของฝั่งสีขาวอ๋อคู่ต่อสู้ไม่นำเรือมาต่อเพราะว่าจะนำโคนมา มากันนะครับคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ ก็ยังทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ซ้อนเรือก็แล้วนะครับ มาขึ้นไปจับ ถอยโคนไปผูกอีกโอ้โห องครักษ์คุ้มกันนะครับ คุณองครักษ์คุ้มกันวุ้นเส้นนะครับอือหือแข็งแกร่งจริงๆนะครับเอาเรือออกมาเรือออกมาแบบนี้ ยกมาขึ้นไปก่อนครับ ซ้อนเรืออีกแล้ว ลงมายังไม่ได้เนาะ ทรงสีขาวขยับขุนก่อนครับ ขยับขุนหาจังหวะก่อน คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อครับในตำแหน่งโยนม้าขึ้นมาโคนกินเข้าไป โคนกินเข้าไปก่อนครับ จะเอาเบี้ยตัวไหนกินครับนะครับ ระหว่างเบี้ยที่อยู่หน้าเม็ดอ๋อเบี้ยฝั่งนี้ก็ได้จังหวะสิครับแบบนี้ นะครับเรามีตัวละครได้ได้ได้เล่นนะครับดันเบี้ยไปม้าหนีดันเบี้ยไปอีกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวค่อยนำเรือไป support นะครับจังหวะนี้ได้จังหวะทีเดินอีกหนึ่งทีครับ ยกเบี้ยหงายไปติดยศเรียบร้อยม้าโยนมาต่อ กินเขาจะเอาเบี้ยกินแล้วหงายนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่กิน ทีนี้เรือของสีขาวลงได้ครับดังนั้นก็เลยโยนเม็ดขึ้นไป เม็ดตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับตัวป้องกันใช้ เบี้ยกินเป็นแท่น โคนมาอีกนะครับ เบี้ยหงายเรายังกลับไม่ได้ จังหวะเมื่อกี้ก็มีจังหวะกินเบี้ยนะครับแล้วได้เม็ดด้วยนะครับแต่ว่าโคนเขามายืนแท่นที่หน้าขุนนะครับ ก็เลยไม่ไม่กินนะครับจังหวะนี้ใช้ม้ากินขึ้นไปยอมเสียสองหนึ่งไปเลยนะครับ ให้คู่ต่อสู้เหลือเรือเรือลำเดียว นะครับ ถ้าใช้เรือกินสองหนึ่งเราก็จะ นำเรือมากันไว้ก่อนไม่ให้นะไม่ให้เรือของคู่ต่อสู้มากดม้าครับคู่ต่อสู้กินเลย กินก็กินกันครับ กินกันความสัมพันธ์ก็ยังอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ทำงานครึ่งวันนะครับครึ่งวันก็ เลิกงานแล้วนะครับมารอรับภรรยานะครับ ที่คลินิกทำฟันนะครับแถวแถว สุขุมวิทสามสิบเก้าครับตรงวินซูบูรุพอดีนะครับ สมายเซ็นเตอร์นะครับเดนทัลนะครับ ท่านใดต้องการทำฟันก็มาแวะมาทำได้นะครับ อู้จังหวะนี้โดนลูกปักเข้ามาหนึ่งดอกครับหลบครับหลบหลบขุนไปก่อนนะครับถ้าจับกินเบี้ยเราก็จะนำเบี้ยหงายมาผูกนะครับตัดปัญหาทางด้านปีกซ้ายไปนะครับอ่ามาจริงๆครับ แบบนี้ก็ผูกสิครับอยู่ทำไมนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือออกมาอีกแล้ว เรือตัวนี้จะก่อกวนหลังบ้านเรา นะครับเราก็ดัดหลัง นำเรือกลับมาดีไหม โคนขึ้นไป โคนขึ้นไปก่อนก็ดีครับไปผูกม้าก่อนเดี๋ยวจะนำเรือกลับมานะครับมามามาต่อเรือครับเรือตัวแสบนะครับเรือตัวนี้ตัวแสบมากหลุดมาหนึ่งลำนะครับมาในดินในดินแดนของเรานะครับ นะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไร ถ้าเรือลงมาสองลำก็วุ่นวายเหมือนกันนะครับ ดีว่าลงลงมาได้แค่ลำเดียว นะครับรายการของไก่เก้าฟ้าก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปครับนะครับ อ้าวเรือมาตรงนี้จะมากินแยกล่างหรือเปล่ากินไม่ได้นะครับขยับขุนไปก่อน ไล่เรือเรือโยกไปโยกมาแบบนี้ต้องตัดปัญหาแล้วครับ นะครับ นำเรือถอยกลับมานะครับ เรียกกลับมาจากชายแดนนะครับ เอาเรือตัวไหนดี ตัวบนดีกว่าครับนะครับ เพราะตัวบนตอนนี้ไม่ได้ใช้งานละทำอะไรไม่ได้นะครับ โคนของสีขาวนะครับสองดอกนะครับ อ่ากินกับเราครับก็โอเค กินมากินกลับไม่โกง นำโคนมาไล่ โยกไปทางขวา เรือจับกิน โยกไปทางซ้ายนะครับ ต้องการที่จะหมุนม้านะครับมาลงที่ตำแหน่งฉอชิงนะครับฉอชิงสี่นะครับ ดูครับคู่ต่อสู้จะยอมให้เราได้โยกหรือเปล่านะครับยกม้าหนีมาริมกระดานก่อนครับ พยายามหาตำแหน่งนะครับหาตำแหน่งให้กับตัวหมากครับอ่าคู่ต่อสู้เฉยครับเฉยเข้าไปครับ ยกม้าขึ้นไปคือจะถอยม้ากลับมานะครับจับโคนนะครับ แล้วก็จับเบี้ยด้วยนะครับ ดึงขากางเกงนะครับทำทำให้เรือนะครับ จะห่วงหรือเปล่าครับเบี้ยตัวนี้กินแล้วโอ้โหกินไปแล้วหงายหงายไปแล้วเป็นเบี้ยเทียมนะครับกลับมาทิ่มมาแทงนะครับจังหวะนี้ก็มาโจมตีใหม่ครับ มาโจมตีโคน อ้าว น่าจะถอยเรือไปผูกแล้วเรากินเบี้ยเนาะ ก็ชนะปลายกระดานได้อยู่ดี แบบนี้ก็ง่ายไปใหญ่นะครับคู่ต่อสู้ลืมนะครับน่าจะลืมโคนหรือเปล่านะครับ โดนจับกินสองหนึ่งนะครับแบบนี้ก็เรือกินปักเข้าไปนะครับ โอ้มีบวกแล้วครับโคนหนึ่งดอกนะครับจังหวะนี้เอาเอาทีเดินหนึ่งทีครับเอาเรือลุกให้เดินขุนแล้วก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับจะถอยเรือกลับมาจับกินเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทย ไก่เก้าฟ้า และพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ